สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ทรายจะมาบอกวิธีการทำ quest จุดระเบิดนิวเคลียร์เพื่อรับ 25,000 XP ก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ไปที่เกาะที่มีน้องปะการังอยู่นะคะ ที่บริเวณ B1 บนแผนที่ดูที่เกาะนะคะ ให้ไปทางด้านขวาล่างของเกาะนี้ค่ะ ที่ทางด้านขวาล่างมันจะมีก้อนหินก้อนใหญ่ๆนะคะ แล้วก็จะมีวัตถุที่เป็นของ quest นะคะ ที่ชื่อว่า Nuclear Container เราจะต้องไปกดสำรวจ เมื่อกดสำรวจเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้ไปเกาะที่อยู่ใกล้ๆที่ไม่ใช่ทรายวิ่งไปนะคะ อันนี้คือเดินผิดทาง ก็จะอยู่ทางที่เพื่อนๆเห็นนี้นะคะ มันจะมีเหมือนจะเป็นแท่นอะไรสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มีกล่อง เราก็ไปกดสำรวจอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็จะเริ่มการทดสอบ แล้วก็จะเป็นการจุดระเบิด 1 2 เอ๊ะ เอ๊ะ ไม่ติด ระเบิดด้าน อ๋อ ไม่ด้านนะคะ นี่นะคะ โห แบบว่าอลังการมาก สีสวยมากค่ะ ก็จะเป็นการเสร็จสิ้น quest รับไป 25,000 XP ค่ะ อย่าลืมใช้โค้ด Beauty and the Bed ก่อนซื้อสินค้าทุกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อที่เราจะได้มาเจอกันบ่อยๆ ไซไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ